หลวงพ่อมุ่ยเสกสิงห์กัดกับลิง วัดดอนไร่ สุพรรณบุรี ศิลป์โรบอต คางยื่น ขนาด 1.4 cm วรรณผิวนวลจันทร์ มันลึกปึ๊ก ประวัติที่มีการตีพิมพ์โดยคุณกนก ขำสุวรรณ หรือหนุ่มสุพรรณ เคยเขียนไว้ในหนังสือกระแสพระ เมื่อหลวงพ่อปลุกเสกลิงที่อยู่ในถาด กระโดดเหมือนมีชีวิตจิตใจ คราหนึ่งหลวงพ่อมุ่ยท่านเสกสิงห์อยู่ สิงห์กระโดดข้ามถาดมาไล่กัดลิง คนอยู่ในศาลานั้นหลายสิบคนเห็นเป็นที่ประจักษ์ คือลูกศิษย์เอาลิงมาให้เสก ท่านก็เสกเสร็จแล้ววางไว้ใกล้ๆตัว คนเอาสิงห์ส่งมาเสก ท่านก็เสก เสกไปสิงห์ก็กระโดดข้ามถาดไปไล่กัดกัน เมื่อสิงห์วิ่งไล่กัดลิง ลิงก็กระโดดหนีออกจากถาดกันอย่างชุลมุนเหมือนกับมีชีวิตเลย